สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ เห็ดเผาะผัดไข่นะครับ นี่นะครับผัดกับไข่ แล้วก็มีผักนะครับ ผักก็ จะทำคล้ายๆผัดผักนะครับ เราสามารถ adapt ได้ว่าจะเอาผักอย่างอื่นก็ได้ นอกจากแตงนะครับ ก็จะมีส่วนผสมก็จะมีตามนี้นะครับ น้ำตาล น้ำมันนะครับ หอยนางรม ซอสหอยนางรมนะครับ พริกไทยนะครับ แล้วก็เครื่องปรุง เกลือ ผงชูรส พริก พริกป่นนะครับ แล้วก็ อ่ารสดี มะเขือเทศหนึ่งลูกนะครับ หอมแดงหนึ่ง ไข่หนึ่งฟอง เหลือจะใส่สองฟองก็ได้นะครับ พริกหยวกนะครับ แล้วก็แตงหนึ่งลูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ เห็ดเผาะนี้ เราจะถ้าเกิดเป็นเห็ด อันนี้เห็ดจะค่อนข้างแก่แล้วนะครับ เห็ดแก่เห็ดหนุ่มจะดูยังไง ดูข้างในมันครับ ถ้าข้างในมันยังขาวๆอยู่ แสดงว่ามันหนุ่มอยู่ครับ แต่ถ้าข้างในมันเริ่มดำๆแล้ว แสดงว่ามันเริ่มแก่แล้ว อันนี้ ต้มเอาไว้ตอนกลางวันนะครับ ต้ม เราจะผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็คว้านเอาเนื้อข้างในมันออกที่เป็นสีดำๆครับ แต่ถ้าเป็นแบบหนุ่มๆ เราไม่ต้องคว้านออกนะครับ ต้มเฉยๆ ก็จะต้มไม่นานนะครับ แต่อันนี้มันแก่ มันแก่แล้วก็ หั่นครึ่งคว้านออกแล้วก็เอาไปต้ม สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ต้มนานหน่อยนะครับ จะได้อร่อยๆ โอเค เรามาเตรียมกันก่อน หั่นหอมแดงก่อนเลย โอเคเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ตั้งน้ำมัน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ตามด้วยผักนะครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เบาไฟลงนะครับ ใส่น้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนนี้นะครับ หนึ่งทัพพี รสดีประมาณหนึ่งนะครับ พริกประมาณนี้นะครับ ผงชูรสประมาณนี้ เกลือนะครับประมาณนี้ ใส่นิดนึง แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มไฟ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณนิดนึงนะครับ แล้วก็พักไว้ให้ผักสุกนะครับ แล้วก็ถ้าผักเริ่มสุกนิดๆแล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไปเลยนะครับ เห็ดเผาะถ้ามีถ้าเหลือน้ำต้มของมันก็ใส่มาด้วยนิดนึงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งนะครับ ไม่ถึงกับต้องให้แห้งเลยนะครับ แต่ว่าให้ให้แบบน้ำมันข้นๆเหลือแบบเหมือน เหมือนพวก คะน้าหมูกรอบพวกอะไรเงี้ยครับ ที่น้ำจะนองๆนิดนึงอย่างเงี้ย ถ้าเริ่มได้แล้วก็ ใส่พริกไทยลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อย ถ้าผัดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ